เสียงแตกของตัวนี้ค่อนข้างแรงมากครับผมโดยเฉพาะตัว bridge นะฮะตัว bridge นี่แรงมากพุ่งมาก แล้วก็ sustain เสียงแตกเสียงอะไรเนี่ยยาวมากครับยาวมากแทบไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์อะไรช่วยเลยครับ
Music Arms.
สวัสดีครับ ผมก้าว Musicarms นะครับครับผมวันนี้ผมมาพร้อมกับตัว Squier นะครับ อันนี้เป็นรุ่น Affinity Tele Deluxe นะครับผมก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ หน้าตาแปลกใหม่เลยอ่าปกติครับซีรีส์ Affinity จะไม่เคยทำทรงประมาณนี้เลยครับอ่าแต่คราวนี้ปัจจุบันเนี่ยมันทำออกมาแล้วนะครับผมอ่าจุดเด่นสังเกตง่ายๆ ตอนนี้ก็จะมี pickguard นี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย ไม่เหมือนตัว Tele นะครับ แล้วก็เป็น pickup hum hum นะครับผม โอเคครับคราวนี้เรามาดู Spec โดยรวมของตัวนี้ดีกว่า body นะครับเป็นอ่าเป็นไม้ poplar นะครับผม แล้วก็ fingerboard เป็น rosewood ฮะคอเป็นเมเปิลแต่รุ่นนี้จะมีคอขาวนะครับ ก็เป็นคอเมเปิล fingerboard เมเปิลนะครับผม โอเค ลูกบิดก็เป็นหลังกลมทั่วไปนะฮะอ่าปิกอัพเป็น hum hum แยก volume นี่เป็น volume แยกฮะตัวบนตัวล่างแยกกัน แล้วก็ตัว bridge นี่นะครับ ก็จะไม่ได้เหมือนทรง Tele ทั่วไปครับมันจะเป็นแบบเหมือน saddle หกตัวเหมือนพวกทรง Strat ฮะแต่มาอยู่ใน Tele ก็เวลาพวกปรับจูนสายอะไรพวกนี้มันก็จะ อ่าจะเสถียรกว่าครับ เพราะว่าปกติ Tele ก็จะเป็นก้านสามตัวเนาะ โอเคครับผม ก็โดยรวม Spec ของมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เพื่อนๆลองไปฟังเสียง clean ของทั้งตัวคอขาวแล้วก็ตัวคอดำกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมหลังจากที่ได้ลองเล่นเสียงคลีนของตัว Affinity Tele Deluxe นะครับ ก็เสียงค่อนข้างหนานะครับตามสไตล์ Pickup อ่า hum hum นะครับผม ถามว่ายังมีคงความเป็น Tele บ้างไหมมันก็จะมีอยู่นิดนิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับ ปิกอัพที่มันเป็น hum แล้วเนี่ยเสียงค่อนข้างจะหนาหนานวลเลยครับ ก็ความ twang อาจจะลดน้อยลงไปฮะอาจจะเหมาะกับพวกสายร็อกนิดนึงนะครับผมเพราะว่ากีตาร์ตัวนี้ให้ sustain ค่อนข้างค่อนข้างแรงค่อนข้างดีนะครับโอเค เดี๋ยวคราวนี้เราก็อยากฟังละเสียงแตกของตัว hum เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงแตกทั้งคอดำและคอคอขาวกันเลยครับ โอเคครับผมอ่ะหลังจากได้ลองเล่นเสียงแตกนะครับของปิกอัพตัวนี้โอเคปิกอัพตัวนี้จะเป็นรุ่นเซรามิกนะครับผมอ่าผมลืมเกือบลืมบอกไปเลยโอเคเป็นรุ่นเซรามิกนะแล้วก็เสียงแตกของตัวนี้ค่อนข้างแรงมากครับผมโดยเฉพาะตัว bridge นะฮะตัว bridge นี่แรงมากพุ่งมากแล้วก็ให้เสียงค่อนข้างแผดมากครับผมถ้าเกิดใครจะแบบอยากเล่นแนว <laughs> Twang Twang อันนี้ก็ต้องต้อง ต้องอ่าเอาภาพออกจากตัว Tele ตัวนี้ไปเลยครับเพราะว่ามันให้ sound ค่อนข้างร็อกแล้วก็หนักมากครับผม แล้วก็ sustain เสียงแตกเสียงอะไรเนี่ยยาวมากครับยาวมากแทบไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์อะไรช่วยเลยครับ กีตาร์นี้ให้ sustain ค่อนข้างดีครับผมแล้วก็ปิกอัพบนนี้ค่อนข้างจะให้ sound คล้ายๆพวกเหมือนทรง Les Paul ครับแจ็คบนเนี่ยค่อนข้างหนาค่อนข้าง มีย่านเบสค่อนข้างเยอะครับก็ได้อารมณ์ทรง Les Paul เหมือนกันนะ โอเคโดยรวมถือว่าเป็นกีตาร์ผมว่าพวกชาวล็อกอะไรพวกนี้น่าจะชอบนะสำหรับ Tele ที่เป็นทำๆนี้แบบสะพายต่ำๆเนี้ยนะเป็นเหมือนพวกแนวพังแนวอะไรพวกนี้นะน่าจะชอบกันเล่น power chord ค่อนข้างมันครับโดยรวมถึงว่าสายล็อกนี่ลองมาลองกันได้ครับที่ Musicarms นะถือว่าน่าจะน่าสนใจเลยทีเดียวโอเคครับผมวันนี้ผมก้าวนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.